السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أهلا وسهلا ومرحبا بكم إلى اللغة العربية بسيطة สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมกับภาษาอาหรับ ง่ายง่ายโอ้ ง่ายง่ายก็ไม่มีแรงนะเพิ่งตื่นนอนด้วย ก็อัลฮัมดุลิลละห์อยู่กับผมอีกครั้งนะครับทุกคนวันนี้นะครับทุกคนเป็นวันสุดท้ายของการกักตัวนะโอ้ยผ่านไปเร็วมากนะครับ7วันเนี่ยผ่านไปเร็วมากเพราะว่า ผมก็ไม่รู้ว่า จะทำอะไรเนาะก็ต้อง กินนอนเรียนอะไรพวกนี้แต่วันนี้ผมจะมาเขาเรียกว่ารีวิวการกักตัวของผมแต่ละวันมันเป็นยังไงนะครับซึ่งผมหวังว่าทุกคนก็จะได้รับประโยชน์จากคลิปนี้นะผมไม่รู้เหมือนกันว่าการกักตัวเนี่ย <laughs> มันจะมีประโยชน์อะไรบ้างนะแต่ก่อนอื่นนะทุกคน ก่อนที่เราจะไปดูกันว่า ผมทำอะไรบ้างนะครับผมขออนุญาตไปแปรงฟัน <laughs> แปรงฟันล้างหน้าก่อนนะครับทุกคนเจอกันครับหลังจากนี้ อัลฮัมดุลิลลาห์ญะมาอะตุลค็อยรทุกคนครับตอนนี้ก็รู้สึกว้ามีพลังรู้สึกสดชื่นนะฮะอัชอูรบิฮายาวียะนะทุกคนเพราะว่าแปรงฟันล้างหน้าแต่ว่าไม่อาบน้ำนะฮะ มันหนาวแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวค่อยอาบตอนกลางวันอะไรประมาณนี้นะครับ ตอนนี้นะครับที่กาตาร์ก็ 9:05 น.นะครับที่ไทยก็อาจจะประมาณ บ่ายโมง 5 นาทีนะครับผมซึ่งมันเป็นเวลา เขาเรียกว่าของอาหารเช้าไอ้วะอย่างนี้อัลวักต์ลิลอิฟตาร์งั้นก่อนที่ผมจะไป เขาเรียกว่าอะไรนะรีวิวห้องของที่ห้องของโรงแรมที่ผมอยู่นี่เนี่ย7วันเนี่ยมันเหมาะไหมมันเล็กไหมมันใหญ่ไปเปล่าหรือว่ายังไง ตอนนี้เรามาสั่งอาหารก่อนดีกว่าให้ยานัตลุบอัลอิฟตาร์อวัลัน
Hello, good morning.
Yeah, good morning.
Yes, sir.
May I have breakfast?
Okay, how many person?
One person.
Arabic, Asian?
Do you have Oriental?
Yes.
Yep.
Thank you.
Give me Oriental. Thank you so much.
Yes, sir.
Right. Okay ทุกคน ผมจะรีวิวห้องนะระหว่างรออาหารมาผมจะรีวิวห้องโอเคไหม أيوة يعني أريكم منظر غرفتي أيوة هل هي كبيرة أو هل هي صغيرة بالنسبة إلي يعني الذي أعيش هنا لمدة 7 أيام. جميل. โอเคเรามาดูตรงแรกเลยดีกว่าประตูครับประตูครับไม่รู้ประตูก็ <laughs> พอเข้ามาแล้วทุกคนพอเข้ามาปุ๊บก็จะมีมินิบาร์อยู่ตรงนี้มินิบาร์ซึ่ง ผมใช้ ตั้งซอสไทยของผมนะผู้ช่วยชีวิตของผมนะในการกินอาหารต่างๆถ้าผมไม่รู้สึก ไม่โอเคกับอาหารไหนผมก็ใช้ตัวนี้ช่วยนะฮะซอสไทยนะแม่ประนอมใครรู้จักแม่ประนอมบ้างฮะต้องรู้จักสิครับ <laughs> ผมตั้งอันนี้อย่างเดียวนะตรงนี้ก็มีที่จริงมันมีน้ำอยู่นะครับแต่ว่า มันก็หมดไปแล้วนะผมเติมหลายครั้งมากนะฮะฝั่งนู้นจะมี cabinet นะจะมีแบบช่องวางอะไรต่างๆผมไม่ใช้นะฮะผมไม่ใช้นะครับโอเคหลังจากนั้นนะ ฝั่งนี้นะฮะก็จะเป็นเตียงนอนนะผมโอ้โหห้องเขาจะเป็นสไตล์อาหรับิกหน่อยๆเนาะมีการตกแต่งด้วยกับไฟแล้วก็มีเขาเรียกลวดลาย ของความเป็นอาหรับเนาะไอ้ว่า อันนมัตอัลอาหรับนะอันนมัตอัลอาหรับแบบอาหรับอะไรประมาณนี้โอเคฝั่งนี้นะครับก็จะมีทีวีซึ่งผมไม่ได้เปิดนะผมก็ไม่ค่อยได้ดูทีวีสักเท่าไหร่นะครับผมนี่ก็จะเป็นมุมที่ผมโทรเมื่อกี้นะมีกระจกนะครับผมแล้วก็มีเมนูอาหารแล้วก็มี โทรศัพท์นะครับผม โอเคฝั่งนี้เป็นผ้าม่านแต่เสียดายมากทุกคนผมไม่สามารถดูวิวอะไรต่างๆได้เพราะมันติดกับนี่ไงติดกับตึกอื่นแต่ไม่เป็นไรอัลฮัมดุลิลละห์อะลากุลิฮาลนะทุกคน ตรงนี้นะเป็น โซฟานะครับโซฟาที่ผมใช้ เรียนแล้วก็นั่งตอนที่เบื่อจากการนอนก็มานั่งตรงนี้นะฮะ ก็จะมีนี่แหละแล็ปท็อป อุปกรณ์การเรียนของผมนะครับผมโอเคไปต่อนะฮะอันนี้ไม่ต้องสนใจมากนะฮะ คือกระเป๋าของผมเนี่ยเต็มไปด้วยอาหารนะเพราะว่า <laughs> เสื้อผมน้อยมากนะทุกคนกระเป๋าของผมเต็มไปด้วยอาหารตรงนี้ก็มีตู้นะฮะมีตู้อัดดูลาบตู้เสื้อผ้าภาษาอาหรับเรียกว่าอัดดูลาบนะครับอัดดูลาบ มีแบบ อันนี้อะไรครับที่รีดผ้าอะไรเรียบร้อยนะหมอนแต่ว่าผมไม่ได้ใช้เลยนะฮะ ในห้องน้ำล่ะนี่คือห้องน้ำนะฮะห้องน้ำเนี่ย ก็ โอเคนะครับมีแบบ มีชักโครกมี ปกติเหมือนโรงแรมทั่วไปนะครับ แต่ที่แปลกก็คือมีโทรศัพท์นะฮะ <laughs> โทรศัพท์ไว้โทรสั่งอาหารตอนที่นั่งจุดๆๆอยู่นะครับ <laughs> تمام الآن أنتظر إفطاري وأيضا أستعد للدراسة جميل ตอนนี้ผมก็กำลังรอ breakfast นะฮะอาหารเช้ามาแล้วก็เตรียมตัวเรียนด้วยเพราะวันนี้มีเรียนนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันว่าอาหารเช้าของเขาจะเป็นยังไง และนี่แหละคือหน้าตาของอาหารเช้าของทุกๆวันนะครับผม <laughs> แต่มันมีอีกเมนูหนึ่งของเอเชียนะแต่ว่าผมเลือกของ Oriental ก็คือ ปนระหว่างอาหรับกับอังกฤษเนาะ มีของอาหรับด้วยมีของอังกฤษด้วยอะไรประมาณนี้นะครับผมโอเคผมอนุญาตกินก่อนนะครับผมทุกคนบ๊ายบาย
تفضل يا يا حمدي.
إن شاء الله. شكرا جزيلا على تقديمك الرائع. وأصلا تقديماتكم اليوم <laughs> تخوفني وأيضا تدركني، هذا أهم شيء، لأنني هذه الأيام أطبق الإفراط في شرب الماء، هذا أولا، وأيضا أنا لا أحب الخضروات. <laughs> نعم، فهذا يدركني. إن شاء الله سأطبق يعني كل هذه الأمور. الحمد لله انتهيت من الدراسة لمدة 4 ساعات متتالية وحان الوقت للغداء. ทุกคนเรียนเสร็จแล้ว 4 ชั่วโมงรวดนะฮะ แล้วก็ตอนนี้เรากำลังจะกินข้าวเที่ยงนะฮะทุกคน แต่ว่าผมขออนุญาตปิดกล้องนะครับ เพราะว่าหลังจากกินเสร็จแล้วต้องรีบแพ็คของอาบน้ำก่อนที่เราจะไปที่หอพักนักศึกษาที่มหาลัยกาตาร์นะครับทุกคน เดี๋ยวเจอกันระหว่างทางเลยแล้วกันนะครับผม أشوفكم โอเค ตอนนี้นะครับทุกคนกำลังเช็คเอาท์นะครับ เดี๋ยวก็จะไปมหาลัยกันละ เดี๋ยวได้ดูกันนะครับ โอเคนะครับทุกคน ผมเห็นป้ายแล้วนะครับ อย่างไกลครับผม ญามิอะตุกาตาร์ เราถึงแล้วนะครับ ติดไฟแดงอยู่นะ เจอกันครับ ทุกคนถึงแล้วครับ เนี่ยอยู่ข้างหน้าหอผู้ชายนะครับผม โอ้โห แสงอย่างจ้านะครับ อัลฮัมดุลิลละห์ ของเยอะมากทุกคน ของเยอะมาก <laughs> โอเคครับ ผมก็ต้องขอบคุณทุกคนนะที่ดูนะครับตั้งแต่แรก เดี๋ยวนะครับเราจะมารีวิวมหาลัยกันนะครับผม ส่วนวันนี้ขอลาเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ أتمنى لكم إن شاء الله السعادة والتوفيق والنجاح إن شاء الله، وأراكم لاحقا في الفيديو أو المقطع القادم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.